เมื่อแฟนลูกยางตุรกีวิจารณ์หนัก เมื่อไทยเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลรอบสุดท้าย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ บางส่วนมองว่าไทยไม่เหมาะสมในการเป็นเจ้าภาพ กลับถูกคอมเมนต์ต่างชาติต่อว่าไทยไม่ดีตรงไหน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TNS Thailand Now ช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีและเรื่องราวของกีฬา สำหรับเรื่องราวใน อี พี นี้นะครับ เป็นเรื่องราวของกีฬาครับ เป็นกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ที่แอดมินนั้นชื่นชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว โดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวออกมาว่าไทยนั้นจะได้เป็นเจ้าภาพรอบสุดท้ายของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งวันนี้นะครับวันที่ สอง กุมภาพันธ์ก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า ไทยนั้นได้เป็นเจ้าภาพแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว และนอกจากแฟนๆลูกยางตุรกีนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ ยังมีเพื่อนบ้านอาเซียนและก็คอมเมนต์ต่างชาตินะครับมาแสดงความคิดเห็นที่ไทยของเรานั้นเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันรอบสุดท้ายของ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปรับฟังคอมเมนต์เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันเล็กๆน้อยๆกันก่อน ในส่วนของประชาชนชาวไทยนะครับก็ให้ความสนใจและติดตามชมและเชียร์อย่างล้นหลาม ประกอบกับประเทศไทยนั้นมีศักยภาพพร้อมทั้งสนามการแข่งขัน ฝึกซ้อม สถานที่พัก อาหาร การอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งบุคลากรที่มีคุณภาพ ผ่านประสบการณ์การจัดการแข่งขันระดับนานาชาติมาหลายรายการ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งมาโดยตลอด สำหรับประโยชน์ที่ประเทศไทยนั้นจะได้รับ ที่สำคัญคือ ชื่อเสียงภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของชาวโลก โดยเฉพาะด้านของกีฬา กระตุ้นการเติบโตด้านอุตสาหกรรมกีฬา การท่องเที่ยว และการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจมากมายอีกด้วยทำให้พี่น้องชาวไทยนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆวอลเลย์บอลนั้น ได้มีโอกาสชมและเชียร์ทีมชาติไทย และทีมชาติอื่นๆ ที่อยู่ในระดับต้นๆของโลกได้อย่างสนุกสนาน ตื่นเต้นเร้าใจไปด้วย และถ้าหากทีมชาติไทยจัดออกมาได้ดีมากๆนะครับ รับรองว่าแฟนๆตุรกีนะครับ ที่ออกมาต่อว่าในการเป็นเจ้าภาพของทีมชาติไทยก่อนหน้านี้ จะต้องหงายเงิบไปเลยทีเดียว สำหรับนายสมพรใช้บางอย่างนะครับ นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย กล่าวว่า เชื่อมั่นว่าสมาคมนั้นสามารถทำหน้าที่ในการเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายทุกประการ เพราะเรานั้นมีประสบการณ์ในการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติมาอย่างมากมาย ได้รับคำชมจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติมาโดยตลอด ในส่วนของการเตรียมทีม นักกีฬาก็ทำให้ดีที่สุดและถือเป็นโอกาสที่ดีที่ทีมชาติไทยนั้นจะเป็นหนึ่งในแปดทีมที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในฐานะเจ้าภาพด้วย และที่สำคัญนะครับในโอกาสนี้ ริต้า ซูโบโว ประธานสมาพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือ เอ วี ซี ซึ่งเดินทางมาร่วมประชุมกรรมการฝ่ายต่างๆของสหพันธ์ที่กรุงเทพมหานคร ได้ร่วมแสดงความยินดีในการที่ประเทศไทยนั้นได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศอีกด้วย และให้ความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และวอลเลย์บอลเวิลด์ในการจัดการแข่งขันที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นหนึ่งในกิจกรรมวอลเลย์บอลที่จะประสบความสำเร็จและน่าจดจำ เอาละครับ เมื่อเรามารับฟังรายละเอียดแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์นะครับ ทั้งคอมเมนต์ของชาวตุรกี คอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียน และก็คอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ แฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกนะครับ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ และยังมีคอมเมนต์ที่มาต่อว่ามาแย้งคอมเมนต์ของตุรกีบางคอมเมนต์ที่เข้ามาแซะในการเป็นเจ้าภาพของทีมชาติไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับฟังคอมเมนต์ไปพร้อมๆกันเลยครับ โดยมุมมองแรกนะครับกล่าวว่า ควรเลือกประเทศที่เป็นเจ้าภาพและมีอาหารอร่อย นักกีฬานั้นสามารถหาอาหารที่ตนเองชื่นชอบกินได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงผู้ชมเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ในการเป็นเจ้าภาพน่าจะหาประเทศที่มีโอกาสเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายมาเป็นเจ้าภาพจะดีกว่า และก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับว่า คุณพูดแบบนี้เท่ากับไม่ให้เกียรตินักกีฬาทีมชาติไทยเลย อย่าลืมนะว่าทีมชาติไทยเขาก็เคยเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม มาแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ ใช่แล้วน่าจะเลือกประเทศที่มีอาหารอร่อยและเอื้อต่อการกินอาหารของนักกีฬา ไม่รู้ว่าที่นั่นจะมีที่พักดีหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาครับ ในการจัดการแข่งขันรอบสุดท้ายที่ประเทศไทย ก็เพราะว่ามองเห็นแล้วว่าประเทศไทยนั้นเหมาะแก่การจัดจริงๆ เพราะแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยชื่นชอบทุกทีมที่ทำการแข่งขัน แม้ว่าการแข่งขันนั้นจะไม่ใช่ทีมชาติไทยก็ตาม กองเชียร์ก็จะเต็มสนามเสมอ คอมเมนต์ต่อมานะครับกล่าวว่า คุณว่าอาหารไทยไม่อร่อย คุณเคยมาที่นี่หรือยัง ฉันอยู่ที่นี่มาห้าปี และฉันว่าอาหารไทยนั้นคือที่สุดของความอร่อยแล้ว อร่อยกว่าประเทศของฉันซะอีก จากอเมริกา คอมเมนต์ต่อมานะครับ กัมพูชาก็เป็นตัวเลือกที่ดีเช่นเดียวกัน โอ้โห มาได้ไงครับเนี่ยคอมเมนต์นี้ เอาละครับ คอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่า ฉันเห็นด้วยนะกับการจัดรอบ final ที่ประเทศไทย อาหารที่นั่นอร่อยหากินได้ไม่ยากเลย มุมมองต่อมาครับ ทำไมถึงจัดรอบสุดท้ายที่ประเทศไทย น่าจะจัดที่ประเทศที่มีโอกาสเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายมากกว่า และมีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นะครับว่า เพราะแฟนๆวอลเลย์บอลในไทยนั้นให้ความนิยมและให้ความสนใจกับการแข่งขันวอลเลย์บอลมากๆ แม้ว่าในสนามนั้นจะไม่ใช่ทีมของพวกเขาก็ตาม อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับมาตอบกลับว่า ถูกต้อง นี่คือเหตุผลหลักของการจัดเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ เพื่อเพิ่มรายได้จากการเข้าชมของผู้ชม เลยเลือกประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ก่อนหน้านี้ ประเทศไทยอยู่ในตัวเลือก แต่โดนปัดตกไปในการเป็นเจ้าภาพ สุดท้ายทำไมไทยถึงยังได้เป็นเจ้าภาพอยู่ และก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นะครับว่า เพราะดูจากการแข่งขันในนัดอื่นๆที่ผ่านมา ไม่ว่าจะแข่งที่ประเทศไหน ผู้ชมนั้นน้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศไทย จัดที่ประเทศไทยนั้นจึงดีที่สุด อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับมาตอบกลับว่า อย่ามีอคติกับไทยหน่อยเลย จัดที่ไหนก็เหมือนเหมือนกัน ไม่เกี่ยวกับอาหารและไม่เกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพ ที่จะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายหรือเปล่า มุมมองต่อมานะครับ ดีมาก ฉันเตรียมตัวแล้วที่จะไปเชียร์ที่ประเทศไทยจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถัดมาครับ เคยมาประเทศไทยหรือยัง และเคยลองอาหารไทยแท้ๆแล้วหรือยัง ถึงบอกว่าอาหารที่นั่นไม่อร่อย ฉันมีโอกาสไปเชียร์ทีมโปรดของฉันที่ประเทศไทย เมื่อปีที่แล้ว และอาหารที่นั่นมันอร่อยมากๆ มุมมองต่อมานะครับ กล่าวสั้นๆว่า อย่าอิจฉาไทยหน่อยเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ทำไมถึงตั้งคำถามแบบนี้ การที่เป็นเจ้าภาพขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยจะไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่ง หรืออยู่อันดับต้นๆของโลกเหมือนกับตุรกี แต่กองเชียร์หรือแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนั้น พวกเขาไม่ได้เชียร์แค่ทีมชาติของตัวเอง พวกเขาชื่นชอบทุกทีม และแม้ว่าในการแข่งขันนั้น จะไม่มีทีมชาติของเขาก็ตาม ผู้คนก็จะเต็มเสมอ มีคอมเมนต์มาตอบกลับนะครับว่า คนไทยให้ความสำคัญกับการแข่งขันวอลเลย์บอลมากๆ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับกล่าวว่า เพราะแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยมีมารยาทในการเชียร์ ไม่ว่าจะเป็นนัดไหนๆ กองเชียร์ก็จะเต็มสนามอยู่เสมอ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์แล้วก็เรื่องราวที่แอดมินได้นำมาฝากแฟนๆวอลเลย์บอลใน อี พี นี้นะครับ โดยก็แน่นอนแล้วครับว่าประเทศไทยนั้นได้เป็นเจ้าภาพรอบสุดท้ายหรือว่ารอบชิงชนะเลิศ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่จะมาถึงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเชียร์ทีมชาติไทย นักกีฬาสาวไทยของเราไปพร้อมๆกัน ทางช่อง TNS Thailand Now นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ แม้ว่าจะมีแฟนๆตุรกีบางคนนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ไทยนั้นเป็นเจ้าภาพในรอบสุดท้าย โดยอาจจะบอกว่าประเทศไทยนั้นมีอาหารที่ไม่อร่อย หรือว่ามีปัจจัยต่างๆนานานะครับที่ทำให้เขาไม่ชอบ แต่ก็ยังดีนะครับที่มีชาวต่างชาติ รวมไปถึงเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น และก็เข้ามาแย้งแฟนๆวอลเลย์บอลชาวตุรกีบางท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ยังไงในนามของแอดมินนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลทุกๆประเทศนะครับ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น เข้ามาพูดแทนทีมชาติไทยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ